Can't seem to look away.
เป็นหยัง
I'm hanging
เป็นหยัง
on what you say.
เสือนอนนะ
I wanna know you.
เสือนอนนะ ฮะ อันน้องเสือนอนวะเฮ้ย <laughs> ให้เบิ่งแหน่เบิ่งมันหล่อบ่เบิ่งดิให้เบิ่งดิมันหล่อบ่โอ้โหท่านท่านท่านนั่งลงเร็วนั่งลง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 นั่งนั่งลงครับผมเร็วครับผมมึงใส่แว่นตาบ่นั่นฮะคือมีแว่นตาวะฮะมันคือมีแว่นตาวะฮะ